ปีศาจแดงบุกเยือนเลสเตอร์ ประเด็นที่น่าสนใจก่อนแข่งและพรีวิวก่อนเกมล่าสุด เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากที่หายไปกว่า 4-5 วันเนาะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นพรีวิวก่อนเกมที่แมนยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนเลสเตอร์คืนวันนี้นะครับเวลา 3 ทุ่มตรง แต่ก่อนอื่นครับก็เช่นเดิมเรามาเริ่มกันที่ Press Conference ก่อนเกมจากทางโอเลกุน่าโซชา ถึงความพร้อมก่อนเกมและก็ประเด็นที่น่าสนใจต่างๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับกับความพร้อมล่าสุดของทีม ซึ่งทางโอเลกุน่าโซชาก็ได้อัปเดตความพร้อมก่อนเกมเอาไว้ว่า เวลาที่ถึงช่วงพักเบรกทีมชาติทีไร มันก็เป็นอะไรที่คุณต้องมานั่งภาวนาอยู่ตลอดแหละ เพราะก็อย่างที่คุณเห็นว่าราฟาเอลวารานบาดเจ็บและต้องพักอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์ ส่วนวิกตอร์ลินเลิฟและก็เอริกบายี่ก็ลงสนามให้กับทีมชาติของพวกเขานะ แต่ก็โชคดีที่ทั้งคู่นะพร้อมลงสนามให้กับเราในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ทางด้านเฟร็ดและก็เอดินสันคาวานี่ลงสนามเต็มเกมให้กับทีมชาติบราซิลและก็ทีมชาติอุรุกวัย แต่เราก็คงไม่คาดหวังว่าพวกเขาทั้งสองคนจะพร้อมลงสนามให้กับเรา พวกเขาต้องการเวลาในการพักฟื้นอีกสักพักหนึ่ง ทั้งคู่ต่างมีผลงานที่ดีและก็ไม่มีอาการบาดเจ็บติดตัวมา แต่เราก็คาดหวังว่าพวกเขาจะพร้อมลงสนามให้กับเราในเกมกลางสัปดาห์ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่า ส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์ร่วมลงซ้อมในสนามหญ้าเมื่อช่วงเช้านี้ ซึ่งนั่นคือครั้งแรกของเขาตั้งแต่หายจากอาการบาดเจ็บ และก็เช่นเดียวกับอามัดดิยาโลด้วย หลังจากนั้นครับโอเลกุน่าโซชาก็ได้พูดถึงการเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนนี้ว่า ผมคิดว่าเกมนี้มันก็ยังเป็นเพียงแค่เกมช่วงต้นซีซั่นเท่านั้น คุณยังมองไม่เห็นภาพที่แท้จริง เลสเตอร์ยังต้องเล่นในเกมยูโรปาลีกในช่วงกลางสัปดาห์นี้ มีเกมให้ลงสนามอีกเยอะมาก ผมให้ความเคารพพวกเขามากนะ พวกเขาเสริมทัพได้อย่างยอดเยี่ยม ได้นักเตะที่ดี ฝีเท้าดีเข้ามาร่วมทีม แต่บางครั้งกลุ่มนักเตะเหล่านี้ก็ต้องใช้เวลาในการปรับจูนบ้าง ซึ่งผมก็เห็นว่าในหลาย ๆ ครั้งนะพวกเขาเล่นกันได้อย่างดีมากๆ แต่มันก็เหมือนกับเราแหละที่บางครั้งก็เสียประตูกันได้อย่างง่ายดายแบบไม่ควรเสีย แต่ผมก็ต้องยอมรับว่าทุกครั้งที่เราไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้มันไม่ใช่เกมที่ง่ายอย่างแน่นอน มาที่ประเด็นต่อไปนะครับเกี่ยวกับการขยายสัญญาใหม่ของเจสซี่ลินการ์ดซึ่งทางโอเลกุน่าโซชาที่พูดถึงประเด็นนี้ว่า เจสซี่ลินการ์ดเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมาก เขาถูกเปลี่ยนตัวลงสนามไปแล้วก็ยิงประตูได้เสมอนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับเราเลยนะ และแน่นอนว่าเราต้องการจะขยายสัญญาใหม่กับเขาออกไปอยู่แล้ว เรามองว่าเขาน่ะเป็นนักเตะคนสำคัญของทีม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเขาด้วยแหละ และแน่นอนมันก็ขึ้นอยู่กับผมเช่นกัน ว่าผมน่ะให้โอกาสเขาลงสนามมากขึ้นได้แค่ไหน เพราะอย่างที่คุณรู้ว่าเขาน่ะเหมาะสมกับการลงสนามเป็นตัวจริงเท่านั้น แต่ทีมของเราเองก็มีนักเตะที่พร้อมลงสนามในทุกตำแหน่งเช่นกัน ดังนั้นผมจึงหวังว่าเราจะสามารถขยายสัญญาใหม่กับเจสซี่ลินการ์ดได้ในเร็ววันนี้ พวกเราทุกคนที่นี่ประเมินเขาไว้สูงมากจริงๆ มาที่ประเด็นต่อไปนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้เลยหรือไม่ หลังจากที่เขาฟิตพร้อมลงสนามแล้ว ซึ่งทางโอเลกุน่าโซชาได้ตอบถึงประเด็นนี้ว่า มาคัส แรชฟอร์ดจะมีชื่อลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอน แต่จะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองน่ะ ผมยังบอกคุณไม่ได้หรอกนะ เขาทำงานหนักอย่างมากในช่วงที่เขาหายไปหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้เขาดูโดดเด่นขึ้นมาก เขากระหายที่จะลงสนามให้กับเราอย่างมากแล้ว มาที่ประเด็นต่อไปนะครับ เกี่ยวกับการเทคโอเวอร์สโมสรนิวคาสเซิลที่ผ่านมา ซึ่งทางโอเลกุน่าโซชาได้พูดถึงประเด็นนี้ว่า สำหรับเรื่องนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผมจะต้องไปโฟกัสมากนัก แต่ผมรับรู้มันเกิดขึ้น ตอนแรกผมนะก็ไม่คิดว่ามันจะสำเร็จหรอกนะ แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว และมันก็จะเปลี่ยนแปลงภาพทั้งหมดไป ผมไม่รู้ว่าเจ้าของสโมสรใหม่ของพวกเขานะมีแผนอะไรในหัวนะ ผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะทุ่มเงินมหาศาลมากขนาดไหน แต่พวกเขาเป็นสโมสรที่พิเศษ มีขนบธรรมเนียมมากมาย และตอนที่ผมยังเป็นผู้เล่นน่ะ ผมก็สนุกอย่างมากเลยนะ กับช่วงเวลาที่ได้แข่งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ตอนที่พวกเขายังเป็นทีมลุ้นแชมป์อยู่ แต่ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่าเรื่องนี้น่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ผมจะต้องไปโฟกัส ผมไม่ต้องการจะแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกแล้ว เรามาต่อที่พรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 8 ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องยกพลบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้คืนนี้เวลา 3 ทุ่มตรง และก็จะถ่ายทอดสดผ่านทาง True Vision HD1 ครับ เรามาเช็คความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับ เริ่มที่ฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมตช์นี้แฟนผีมีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายเลยนะครับ ซึ่งข่าวดีก็คือโอเลกุน่าโซชาได้คอนเฟิร์มแล้วครับ ว่ามาคัสแรชฟอร์ดอีกหนึ่งความหวังเรื่องการจบสกอร์ หายจากอาการบาดเจ็บและพร้อมลงสนามในเกมนี้เลยครับ แต่ข่าวร้ายก็คือในส่วนของเกมรับแมนยูไนเต็ดจะไม่มีราฟาเอลวารานและก็แฮร์รี่แม็กไกวร์2เซนเตอร์แบ็กตัวจริงลงสนามในเกมนี้ครับ นอกจากนี้แล้วในรายของเฟร็ดและก็เอดินสันคาวานี่ก็ยังไม่พร้อมลงสนามในเกมนี้เช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าทั้งสองรายนะเพิ่งจะเดินทางกลับมายังแมนเชสเตอร์ ซึ่งทางโซชาก็เผยแล้วนะครับว่าทั้งคู่น่าจะพร้อมลงสนามในเกมกลางสัปดาห์ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าครับ อย่างไรก็ตามครับในส่วนของเกมรุกก็ถือว่าอยู่กันครบครันเช่นเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมสันกรีนวูดบรูโน่ fernandes เจดอนซันโชและก็รวมไปถึงตัวความหวังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดครับ เรามาดูที่ฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านกันบ้างนะครับ เกมนี้เลสเตอร์ซิตี้จะไม่มีวิลเฟรดเอนดิดีมิดฟิลด์ตัวรับคนเก่งลงสนามเนื่องจากว่ายังคงเจ็บอยู่ นอกจากนี้แล้วเวสลีย์โฟฟาน่าและก็เจมส์จัสตินก็ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นนะครับ ส่วนในรายของจอห์นนี่อีแวนและก็ยานิกเวสเตอร์การ์ดก็ยังต้องลุ้นว่าเกมนี้จะพร้อมลงสนามหรือไม่ครับ ส่วนในรายคนที่เหลืออย่างคาร์ลาโซยุนชู ยูริเตเลมันส์หรือว่าจะเป็นเจมี่วาร์ดี้พร้อมลงสนามทั้งหมดครับ เรามาดูคาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองฝั่งจากทางเว็บไซต์ WhoScored กันนะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้แมนนี่แบรนดอนโรเจอร์สจะมาในระบบ 4-4-2 ครับ นายทวารเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลกองหลังมีริคาโดเปเรล่า จอห์นนี่อีแวนส์ คักล่าโซยุนชู และก็แรนเบอร์ทราน สี่แดนกลางประกอบไปด้วยอาเดโมลาลุกแมน ฮัมซาชารี ยูริเตเลมันส์ และก็ฮาวิบานส์ ส่วนคู่ศูนย์หน้าครับจะใช้เจมี่วาร์ดี้และก็เคเลซี่อิเคียนาโชครับ เรามาต่อที่ฝั่งแมนยูไนเต็ดทีมเยือนนะครับ แมตช์นี้โอเลกุน่าโซชาจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิม นายทวารเป็นดาบิดเดเกอาสี่กองหลังมีอารอนวานบิซากา เอริกบายี่ วิกตอร์ลินเดเลฟ และก็ลุคชอครับ คู่มิดฟิลด์ตัวกลางใช้พอป็อกบากับสกอตแม็กโทมิเน3ตัวรุกมีเมสันกรีนวูด บรูโน่ fernandes และก็เจดอนซานโช ส่วนศูนย์หน้าก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับ ทางด้านสกอร์ที่คาดการณ์จากเว็บไซต์ WhoScored นะครับ เกมนี้ทาง WhoScored คาดการณ์ว่าเลสเตอร์จะเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ดที่สกอร์2-2 ครับ ทางด้านแมตช์ล่าสุดที่สนาม King Power Stadium เมื่อซีซั่นก่อนนะครับเลสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ด2-2 เช่นกัน ซึ่งเกมนั้นแมนยูไนเต็ดได้ประตูจากมาคัสแรดฟอร์ดและก็บรูโน่ fernandes ครับ ในส่วนของนักเตะที่น่าจับตามองของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นเจมี่วาร์ดี้ศูนย์หน้าตัวเก่าวัย 34 ปี ที่ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ครับ ลงสนามไปแล้ว 7 เกมยิงไปถึง 6 ประตู และตอนนี้ก็นำดาวซัลโวคู่กับโมซาลาห์ของลิเวอร์พูลซึ่งเกมนี้วิกตอร์ลินเดเลิฟและก็เอริกบายี่ก็ต้องระวังเอาไว้ให้ดีแหละครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม